โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับไก่การนะครับผมโยซึ่งวันนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า CookieRun Tower of Adventure นะทุกคนซึ่งเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่มาเมื่อวานเลยนะทุกคนเป็นเกมที่เปิดมาเมื่อวันที่ 26 26 นะซึ่งผมมาอัปเดตหน่อยตอนนี้ผมเล่นมาประมาณรวมๆแล้ว 17 ชั่วโมงนะทุกคนจะมาเล่าประสบการณ์ว่า 17 ชั่วโมงเนี้ยเกมนี้สนุกยังไงนะสำหรับผมเนี่ยต้องบอกกันว่าเกมที่เป็นเกมแนว Tower ที่แบบสามารถควบคุมเองได้เดินเองได้ที่ไม่ใช่แบบว่าผลัดกันตีเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่าเกมแบบเนี้ยมันสนุกกว่าเกมที่แบบว่าผลัดกันตีนะคือส่วนตัวผมเองอะผมไม่ค่อยชอบที่เกมที่แบบว่ามันผลัดกันตีนะผมรู้สึกมันยังไงไม่รู้อะแต่ผมชอบเกมแบบแนวที่แบบว่าเราสามารถเล่นตัวละครมันได้เหมือนกับ MOBA อะไรเงี้ยบังคับตัวละครมันได้ซึ่งมาเข้าเรื่องของตัวเกมกันดีกว่าซึ่งตัวเกมตอนนี้ยังมีอะไรไม่เยอะมากแต่ว่าด่านเนี่ยมีให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะทุกคนนี่ มาดูกันก่อนนี่ซึ่งตอนนี้ด่านเนี่ยมีให้เราเล่นทั้งหมด7ด่านเลยนะทุกคนซึ่งผมเล่นมาเพิ่งถึงด่าน2เองนะนี่ประมาณนี้ตัวของด่านนะแล้วก็ ตัวละครผมบอกก่อนนะว่าสำหรับคนที่ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคนที่เล่นในคอมนะทุกคน ใครที่เล่นในคอมนะมันจะมีกิจกรรมตรงนี้ทุกคนเห็นไหมนี่ตรงนี้อย่าลืมมาทำกันนะทุกคนนี่สำหรับใครที่มีคอมพิวเตอร์นะทุกคนมันจะไปโหลดแอปของ Google Play Game มานะซึ่งตอนนี้มันยังเป็นตัว beta อยู่นะพอทุกคนโหลดมาแล้วเนี่ยทุกคนจะสามารถซื้อแพ็ค240 บาทฟรีได้1แพ็คเลยนะคือมันไม่จำเป็นต้องเสียตังค์นะ0 บาทนะย้ำนะว่า0 บาทนะทุกคนทุกคนไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็ค240 บาทอันนี้อย่างที่มันบอกก็ได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็คนี้ก็ได้นะทุกคนไปซื้ออย่างอื่นก็ได้นะซื้อ Tower Pass ก็ได้นะเพื่อจะเป็นส่วนลดนะซึ่ง Tower Pass เนี่ยผมจะบอกก่อนว่าจาก275 บาทอะมันลดเหลือ35 บาทเองนะตอนที่ทุกคนมาเล่นในคอมอะ ใครที่เล่นในคอมก็อย่าลืมนะทุกคนมารับกันนะตรงเนี้ยเหลือแค่35 บาทนะสำหรับใครที่อยากเติมTower Pass นะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้รับของจากตรงเนี้ยก็มารับได้เหมือนกันนะ เพราะงั้นก็อย่าลืมมาทำกันนะผมไม่รู้นะว่ากิจกรรมมีถึงตอนไหนนะประมาณอีก11 วันประมาณ11 วันนะประมาณเดือนหน้าแหละ ก็จะหมดเวลานะทุกคนก็อย่าลืมมาทำกันนะตัวละครในเกมนี้ก็มีประมาณนี้ กี่แถวล่ะ1 2 3 4ก็ประมาณ20ตัว20 ตัวแล้วทุกคน ซึ่งตัวที่ผมแนะนำนะจากที่ผมเล่นมานะแล้วผมก็ไปหาข้อมูลมาอะไรพวกนี้นะ ตัวที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนี่ ตัวหน้าตู้เนี่ย ผมต้องใช้คำว่าตัวหน้าตู้เนี่ยบางตัวเนี่ยก็ดีนะ ตัวหน้าตู้เนี่ยไม่ได้ดีเสมอไปทุกตัวนะแต่สำหรับผมเนี่ยจากการที่ผมได้ลองเล่น เขาเรียกว่าลองทำอะไรมาพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวหน้าตู้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุกกี้รสครีมโซดาหรือว่าคุกกี้รสข้าวไรซ์เนี่ยดีนะผมจะบอกก่อนนะว่ามันดีมากแล้วซึ่งอีกข้อดีของ2ตัวนี้ก็คือมันมีเขาเรียกว่า artifact ของมันเองโดยเฉพาะนะนี่ artifact อันนี้ก็เป็นของคุกกี้ครีมโซดาแล้วก็อันนี้ก็เป็นของข้าวไรซ์นะทุกคนซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะสำหรับคนที่ทีมสามารถจับได้3ทีมใช่ไหมตัวที่ผมแนะนำนะ1เลยคุกกี้ครีมโซดานะทุกคนตัวที่2คือคุกกี้ dark choco นี่ตัวประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่ 3 จะเป็นคุกกี้รสคาโมไมล์นะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นตัวแจกฟรี ซึ่งเป็นตัวแจกฟรีที่ดีมากนะ ผมจะบอกให้ เอามาเล่นเป็น support ส่วนตัวนี้จะดีรองลงมาจากคุกกี้ dark choco นะ เป็นคุกกี้รสซอสพริก ซึ่งตีไวมาก ผมจะบอกให้ว่าตีไว ตีหลาย hit แล้วก็ skill dash เนี่ยคือแบบดีเลย คุณสามารถกด dash แล้วกลับมาที่เดิมได้ นั่นคือข้อดีของตัวละครตัวนี้นะ ผมก็ได้ใช้มันไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่พอมีตัวนี้มาเนี่ย ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะสำหรับสาย damage เลยนะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ damage แรงมากแต่ตีช้า ผมจะบอกงี้ก่อนแต่ skill มันชาร์จได้นะ แต่ตีช้าไปหน่อย เอามาเคลียร์กับมอนที่เป็นมอนตัวเดี่ยวๆอย่างเช่นบอสเนี่ยกำลังดีนะ เพราะว่าตัวเนี้ยยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงนะ ส่วนตัวนี้ skill ไวตีไวแล้วก็ตีไกลมากผมบอกก่อน ส่วนตัวนี้ skill ก็ไม่ได้ไกลมากแต่ skill เป็น skill หมู่นะ skill หมู่แบบ1 skill แล้วก็ skill ชาร์จให้โจมตีแรงขึ้นน่าจะประมาณนั้นอีก1 skill นะเป็น ulti ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ตีไวประมาณตัวนี้เลยตีไวก็เท่ากัน แล้วก็มี skill พิเศษหลังตีประมาณ 4 ครั้งหรือ 3 ครั้งกันแหละนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวนี้นี่คุกกี้ข้าวไรใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปตัวหน้าตู้เลยนะทุกคน ถ้าทุกคนมีนะหาได้แล้ว ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบเป็นระยะไกลนะทุกคน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้คุกกี้รสพ่อมด ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวที่ ดีเหมือนกันนะทุกคน ใครมีนะใน 3 ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยอย่างน้อยทุกคนต้องมี 2 ตัวนี้ติด ID ละนี่ เป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดี เจอศัตรูเยอะๆใช้ตัวนี้ เจอศัตรูที่เป็นบอสเดี่ยวใช้ตัวนี้ ส่วน support จะเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ถ้ามีตัวนี้แล้วไม่จำเป็นต้องหาตัวนี้ แต่ถ้ามีตัวนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหาตัวนี้อยู่ดีนะ ผมมีครีมโซดาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการ์ดของมันเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีการ์ดของเจ้า นี่พ่อมดอยู่ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไงอะไม่ได้ตัวละครอย่างข้าวไรเนี่ยแล้วได้พ่อมดมาผมก็ได้ใช้ตัวพ่อมดไปเลยนะก็ผมมีการ์ดของมันก็จะใช้ของมันไปเลย ผมจะบอกก่อนว่าการ์ดของมันเนี่ยไม่จำเป็นว่าติดให้ตัวของมันเองนะผมจะบอกอย่างนี้ก่อน แต่ว่าการ์ดของ epic เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับการ์ด rare ก็คือมันจะมีตรงนี้ทุกคนจะเห็นใช่ไหมมี range ซึ่งถ้าเกิดคุณเอาไป range ไปใส่กับตัวเนี้ยเป็นสาย splash นะตัวเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่สามารถใช้งานตรงของ skill เฉพาะได้นะเพราะงั้นแนะนำว่า skill เฉพาะเนี่ยให้หาตัวที่มันเข้ากันนะ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกันนะ ซึ่งผมสามารถเอาตัวเนี้ย การ์ดเนี้ยไปใส่กับเจ้า Dark Choco ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มี skill ติดตัวนะ เป็นความสามารถเฉพาะของสายนั้นไม่ได้เป็นความสามารถของตัวละครตัวนั้นโอเคนะ เดี๋ยวผมมาดู มันรีวิวให้ดูดีกว่าว่าตัวเกมเป็นยังไงนะทุกคนซึ่งในโหมดระบบสุ่มก็ตามนี้เลยนี่2ตัวนี้อย่าลืมไปหากัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เก็บตัวเยอะๆนะตัวเยอะๆซึ่งผมได้ตัวละครที่เป็น epic เนี่ยจากตู้เนี่ยเยอะมากนะ เยอะกว่าตู้นี้อีกครีมโซดาผมก็ได้จากตู้นี้ ส่วนการ์ดผมก็มาสุ่มจากตู้นี้นะทุกคนจะมาสุ่มจากตู้นี้ก็ได้ตู้นี้เป็นตู้ฟรีนะก็หา เจ้าตัวนี้ในการเล่นด่านนะทุกคนนี่ หมดด่านก็ดีตรงนี้เลยนี่ นี่นะ single play แล้วทุกคนก็มานั่งเล่นนะจากด่านก็จะมีกล่องมีไอ้นี่ให้เราเก็บ เยลลี่หมีเนี่ยทุกเราที่เราเก็บมาครบเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าในทุกๆด่านเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทุกๆด่านนะ เราเก็บเยลลี่หมีแบบเยลลี่ยักษ์มาเนี่ยเราสามารถเอามาแลกทุกอย่างครบได้เลยในร้านค้านะ ซึ่งก็อย่าลืมเอามาแลกกันนะ เป็นของที่ดีเลยแหละ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังที่จะทำเจ้าคุกกี้ครีมโซดาให้เป็นเวลตันอยู่แต่ตอนนี้มันตันได้แค่40เพราะตอนนี้ไม่มีน้ำยาอัพแล้วก็ไม่มีของที่จะเพิ่มอัพมันแล้ว อ่ะซึ่ง ตัวเกมก็จะมีเงื่อนไขที่แนะนำบอกนะว่าเราควรจะใช้ damage ที่เท่าไหร่ในการที่จะผ่านด่านได้ง่ายนะคือ ไม่จำเป็นว่าเราต้องมี damage เท่านั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามี damage ที่เกินนั้นหรือเท่านั้นเนี่ยมันจะผ่านด่านได้ง่ายกว่านะแล้วก็จะมี quest ให้เราทำให้เราเล่นได้3ดาวนะแล้วก็รางวัลเคลียร์ครั้งแรกนี้ก็จะได้ของค่อนข้างเยอะเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะซึ่ง การ์ดผมก็ปรับตามที่เรา คิดว่ามันดีเลยนะ หรือว่าจะกดติดตั้งด่วนก็ได้นะแต่ว่ากดติดตั้งด่วนระวังดีๆนะเวลาที่มันแบบ ใส่การ์ดให้เราบางทีมันจะชอบใส่ของที่ดีที่สุดให้กับตัวละครมันไม่ได้เลือกของที่ตรงสายนะแต่ใส่ของที่ดีที่สุดตอนนั้นมันไปใส่ skill ของเจ้าคาโมไม้ผมนะในตัวของอะไร Dark Choco นะซึ่งมันไม่สามารถใช้ skill เฉพาะได้นะเพราะว่า skill เฉพาะของมันเป็นแค่สำหรับสาย support นะโอเคไปดูในด่านกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนซึ่งตัวเกมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักนะ โอเคมานี่เคลียร์ด่านภายใน12นาทีแล้วทุกคนโอเค มา โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอหลบ skill ก่อนมา นี่นะทุกคน skill ของมันเป็นประมาณนี้เลยนี่นี่นี่ โอเคโดนไปนิดหน่อยไม่เป็นไร โอเค ซึ่งในเกมนี้มันก็จะมี จุดลับด้วยนะบางทีเราก็ต้องนั่งหานะเพราะว่า ถ้าเราหาจุดลับไม่ครบบางทีเราก็จะได้เยลลี่หมีไม่ครบนะ โอเค โอเคตัวเกมมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะซึ่งพยายามหลบให้ดีนะทุกคน โอเคมันจะมีเส้นสีแดงบอกอยู่ ส่วนตัวผมนี้ ก็ หลบบ้างหลบได้บ้างหลบไม่ได้บ้างนะ โอเค เราก็ลองดูระยะของตัวละครดีๆนะว่าตัวละครมัน โจมตียังไงนะ โอเคเดี๋ยวผมขอจะจัดการตัวนี้ก่อนโอเคทีเดียว ไปเลยให้ทันก่อน2นาทีนะทุกคน พยายามมองหาตัวลับด้วยนะ ซึ่งนี่ทุกคนได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้มันมีเสียงนกนะเมื่อกี้ถ้าเกิดผมไม่ได้หูฝาด จะมีเสียงนกซึ่งถ้าเกิดเราเจอนกเนี่ย นกจะพาเราไปหาสมบัตินะทุกคน นี่ skill charge ที่ผมบอกซึ่งตัวนี้ไม่สามารถชาร์จได้นะแต่ว่ามันจะเป็นวง skill ประมาณนี้นี่ โอเคไป เข้าเส้นชัย ซึ่งด่านที่เป็น quest 2 นาทีนี่มันไม่ค่อยไกลหรอก มันจะยากแค่ว่ามอนมันเยอะเฉย ประมาณนี้โอเคแล้วก็เก็บดาวสะสมเห็นไหมว่าอันสุดท้ายให้เราสะสมครบเนี่ย เราจะได้ตั๋วรถไฟมา10 อันเลยนะ นี่เวล12แล้ว ซึ่งผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วซึ่งก็ติดในระยะหนึ่งเลยนะผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นมันเลยนะ ไปเราไปเยียวยาเลยดีกว่าสำหรับด่านต่อไปนะด่านนี้ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่ โอเคนะทุกคน นี่มันก็จะมาเลือกด่านจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะนี่เคลียร์ stage เคลียร์โดนไม่ตายเคลียร์ภายใน2 นาทีอย่างนี้โอเคอ่ะมาใหม่ทุกคนเมื่อกี้ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะทุกคนกินเน็ต อยู่เน็ตก็ตัดไปเลยนะโอเคมาใหม่มาใหม่มาใหม่ มา เป็นด่านที่2 stage ที่13แล้วทุกคนมี lag นิดนึงขออภัยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายนะเมื่อกี้เน็ตมันไม่ดีโอเคเดี๋ยวผมเก็บเงินกัน เงินนี้พลาดไม่ได้นะเงินยิ่งหายากอยู่เกมนี้ เอาตัวละครทีนี่เงินคือแบบแทบหมดโอเคมา โอเคบอสน่าจะเป็นบอสเดี่ยวหรือเปล่าไม่นะไม่ใช่บอสเดี่ยว ออกมาหลายตัวนะ ซึ่งถ้าเราลืมว่าเราต้องมี quest แล้วมั้งเรากดตรงนี้เลยนะกดพอแล้วเราก็มาดูนะนี่ โอเค พยายามหลบดีๆนะทุกคนพยายามมองดีๆว่าเราต้องหลบ ฮึบ ฮึบโอเคซึ่ง skill ตัวนี้มันสามารถใช้ได้3 ครั้งนะ โอเคนั่นคือข้อดี โอเคหลบก่อน โอเค skill ตัว R ทุกคนเป็น ultimate เรียบร้อย โอเคให้เราขึ้นไปข้างบนโอเคมา นึกว่าจะขึ้นไปยังไงงงเหมือนกันโอเคเยลลี่หมี2 อัน โอเคยืนตรงนี้เลยทุกคนเดี๋ยวมันก็ผ่านมาหาเราอีกโอเคเรียบร้อยไปเรียบร้อยจบ ชิวๆด่านที่เป็น quest 2 นาทีนี่ด่านใกล้มากผมบอกแค่นี้แหละ นี่ชิวๆเลยไม่มีอะไรมาก โอเค45 ดาวเราก็จะได้ตั๋วรถไฟ10 ตั๋วแล้วคนมา เราจะได้ถึงด่านบอสกันไปเลยถึงบอสเรียบร้อย มาดูกันบอส ซึ่งถ้าเกิดมีตัวเดียวผมก็จะใช้เจ้า Dark Choco นะทุกคน ไป ซึ่งในเกมนี้มันจะใช้หัวใจนะเยลลี่หัวใจในการเล่นแต่ละด่านนะเพราะงั้นถ้าเกิดมันหมดก็รอรีนะทุกคน โอเคเราจะข้ามเนื้อเรื่องกันไปเลยนะ ใครที่อยากจะติดตามเนื้อเรื่องก็ลองโหลดมาเล่นดูนะทุกคนเนื้อเรื่องเกมก็ ใช้ได้อยู่นะ แต่ผมก็ สนใจในเรื่องขนาดนั้นไหมก็สนใจอยู่แต่ว่า จะเน้นไปที่ตัว gameplay มากกว่านะโอเค ไปข้ามเนื้อเรื่องไปเลย อ่ะ ผมจะใช้ตัวที่2นะนี่ทุกคนชาร์จอย่างนี้นะทุกคนนี่ชาร์จประมาณนี้นี่ โอเคกดที่ขวากดตัว R เป็น skill ชาร์จอย่างนี้นะทุกคน นี่เราก็ชาร์จ โอเค มานี้ประมาณนี้ โอเคซึ่งตัวนี้มันมีความถึกอยู่แล้วนะทุกคน โอเคมี sniper เพิ่มเข้ามาซึ่งตัวนี้จะค่อนข้างน่ารำคาญนะ แต่จริงๆอ่ะใช้ตัวแรกก็ได้นะถ้ามันเวลเยอะ แต่ผมจะลองใช้ตัวนี้ดู ดีป่ะ ฮึบ โอเคหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ปึ๊บโอเค skill กด เป็นตัวละครมา ผมมาเล่นละใช้ตัวละครจริงๆเลยดีกว่า เฮ้ย เกือบโดนเกือบโดน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคสตาร์ทแล้วทุกคน ลุยเลยสตาร์ทแล้วก็จ้วงจ้วงยับจ้วงยับ จ้วงจ้วงยับ จริงๆ damage มันจะเบามากเลยดูดิเห็นไหม damage มันไม่ได้หวือหวาแบบขนาดนั้นนะ แต่ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ดูดิเราดู damage นะทุกคน ต่างกันลิบลับผมบอกเลย นี่ โอเค โอเค ปึ๊บ โอเคระเบิด โอเค ชาร์จ ทุบ ชาร์จ ทุบ ชาร์จ โอเคเห็นไหม damage ต่างกันมากเลยทุกคนเฮ้ยค้างโอเคทุกคนต้องเริ่มใหม่นะเมื่อกี้มันอยู่ๆมันก็ค้างนะเพราะว่า ก็เข้าใจได้แหละเพราะว่า Google Play Game มันยังเป็นตัว beta อยู่เลยมันก็ยังมีค้างให้หลุดบ้างแต่เมื่อกี้เล่นมาเพิ่งเคยเจอเมื่อกี้นะ อยู่ค้างหลุดไปเลยโอเคมา ออกงานไวเลยทีนี้ อ๋อกดผิดกดผิดผมชอบไปกดตัว Q ตลอดเลย โอเค โอเคโอเคมา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคมันส่งลูกน้องมันมาแล้วแป๊บเดียวครึ่งหลอด <laughs> แป๊บเดียวจริงแป๊บเดียวจริง มา เราจะตีให้มันโล่แตกไปก่อนนะแล้วเราจะเปลี่ยนตัว เพราะว่า ตัวนี้การตีธรรมดาของมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่สิ่งที่มันแรงคือ skill นะ โอเคตีไปตีให้โล่มันแตกไปก่อน ตีให้โล่แตกทุกคนฮึบโอเคโล่แตกเราเปลี่ยนตัวทุกคน ฮึบ ตุ่มแม่งโลบ มันหยุด stun นานไวจังวะ โอเค โอเค มา มาเห็นไหม damage ค่อนข้างแรงนะทุกคน เราก็เก็บ stack บนหัวนะ นี่ทุกคนชาร์จ skill แล้วก็ลุยแล้วก็ ฮึบ ยืนประชันชิดมายืนประชันชิดโอเคเรียบร้อย นี่ยิ่งเก็บ stack บนหัวยิ่งเยอะยิ่งแรงนะผมบอกก่อนนี่ โอเคเราข้ามไปเลยดีกว่าโอเคนี่ยืนแอ๊กๆเลยอย่างได้ เรียบร้อยนี่ ซึ่งตอนนี้ที่ผมกำลังหาอยู่นี่คือนี่นะขวดโหลดาวแบบนี้นะทุกคนมันเป็นเอาไว้ up level ของตัวละครเรานะ โอเค ประมาณนี้ผมก็ได้ stage 2เคลียร์เรียบร้อยแดนล้างลมถั่วพัดนะทุกคนโอเค รับตั๋วมาเลย10ใบเราไปสุ่มกันดีกว่าเยลลี่หมีเราก็พยายามดูนะดูแต่ของที่ดีๆนะที่เราต้องการที่จะเอานะมีอะไรบ้างที่เราแบบอยากจะได้นะทุกคนซึ่งตอนนี้มันมีอยู่7อันนะซึ่งด่านนี้เหมือนมันจะไม่พอนะทุกคนปกติมันจะพอนะเดี๋ยวผมเอานี้ไปก่อนเลยเพราะว่าคุกกี้ผมมันเป็นธาตุน้ำนะทุกคนโอเค เพชร2อัน ไปเอาไปให้ครบสินค้าโอเคหมดแล้วทุกคนมีนี่ของธาตุมืดนะเดี๋ยวผมเอาระดับกลางไปด้วยอันหนึ่งโอเคได้แค่นี้นะไม่แน่ใจว่าเราจะมาเล่นเก็บที่หลังได้หรือเปล่านะแต่เหมือนกับว่ามันจะไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรพยายามแลกอันที่มันคุ้มๆไว้นะทุกคนนี่เป็นระบบเพิ่มเพื่อนโอเคไปเราไปดูกิจกรรมกันนี่ซึ่งใครที่มีคุกกี้ครีมโซดาเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมตรงนี้เราทำนะนี่มาทำกันให้ครบแล้วทุกคนแล้วก็ค่อยมารับของนี่ตรงนี้เป็นเรื่องราวนะก็กดกดกดไปนะ ได้เพชรมาก็ค่อนข้างเยอะนะก็ประมาณเกือบพันอยู่ประมาณนั้นโอเคมันก็จะมี quest เรารับเราก็รับ quest ไปเลยนี่รับฉายานะผจญภัยโอเคติดตั้งไปฉายาอะไรไม่รู้ติดตั้งไปก่อนโอเค นี่มันก็จะมีฉายาให้เราใช้ตรงนี้นะแล้วรถไฟมาคิดตั้นมีอีก200ตรงนี้ผมมี 1,300 นะทุกคนผมก็รอ ที่จะไปสุ่ม ตู้นี้อยู่ ถ้าได้ก็จะใช้โอเคนี่ ตัวรถไฟมา มันจะเหลืออีก60มันจะมีการันตีนะทุกคนทุกๆ100ครั้งมันจะการันตี epic แน่นอน1ตัวนะ มากรุณาแตะที่ตั๋ว ปึ๊บอุ้ย อุ้ยม่วงทุกคนออกสีม่วง เฮ้ย มาดิ epic ดูไม่ได้เป็นตัวอะไรทุกคน epic ออก มา ขอให้เป็นตัวที่ผมต้องการนะ2ตัวนะเฮ้ย โอ้โหเป็นลูกกี้ครีมโซดาทุกคน มาอย่างนั้น ยังไงก็ครีมโซดานี่ไงโอเคแต่ไม่เป็นไรนะ ผมได้ครีมโซดามาเท่ากับว่าผมได้2ดาวแล้วนะกับครีมโซดานะทุกคนอุ้ย ได้เรื่องนะจังหวะนี้ นี่ภารกิจรับก่อนเลยได้ซ้ำถ้าเกิดได้ซ้ำตัวเดิมไม่ผมไม่อะไรนะคือผมคิดว่าคุ้มมากเลยนี่อัปเกรดไปเลยโอเคเลยระดับมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ skill เพิ่มขึ้นนะทุกคนนี่ปลดล็อก skill นี่เลยนี่พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นขึ้นกระแทกทุกคนเมื่อซ้อมหลังเลิกเรียนถึง full stack นะทุกคน skill ซ้อมหลังเลิกเรียนนี่หมายถึงว่า skill การโจมตีธรรมดานะการโจมตีพื้นฐานโอเคนะนี่ซ้อมหลังเลิกเรียนเป็น skill passive พื้นฐานถ้าเกิดมันตีครบประมาณ3ครั้งนะทุกคนโอเคตอนนี้2ดาวแล้วทุกคนสำหรับเจ้าคุกกี้รสครีมโซดาของผมนะเป็นตัวระดับ epic นะตอนแรกผมคิดว่าจะได้แบบไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ตัวไหนนะ นี่ ไอ้ข้าวไรนะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนคุ้มคุ้มคุ้มโอเครับของนี่หินวิญญาณแล้วทุกคนเราได้รับหินวิญญาณมาแล้วก็ อัพตัวละครได้อีกโอเคนินจาระดับไปยาวๆทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับตัวเกมนะเราก็เพลินๆผมบอกเลยว่าลองโหลดมาเล่นดูนะใครที่แบบกำลังหาเกมเล่นอยู่บอกเลยว่าเกมนี้เพลินมากๆนี่ซึ่งผมหาเก็บอีกแค่10ผมก็จะได้เลื่อนขั้นมันอีกแล้วนะทุกคนโอเคซึ่งเราก็หาจากกิจกรรมก็ได้นะนี่ อัปเกรดคุกกี้ครีมโซดาเป็น3ดาวทุกคนพอเราอัพ3ดาวใช่ไหม เราก็ได้อีก10ก็ได้กลายเป็น4ดาวทุกคนคือแบบ5ดาวไวมากผมบอกก่อน เพราะงั้นนี่ตัวหน้าตู้ผมบอกเลยว่าตัวหน้าตู้คือตัวที่ดีที่สุดนะยังไงก็ฝากไปด้วยนะทุกคนสำหรับเกมนี้นะไม่ได้โฆษณาหรืออะไรนะแต่ว่าเกมมันสนุกจริงๆเลยอยากมาแบ่งปันนะสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นอยู่ยังไงลองไปเล่นเกมนี้ดูทุกคนสนุกจริงๆนะผมบอกก่อนเล่นเพลินๆมีโหมดหลายโหมดนะทุกคนยังไงก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตเกมนี้ให้บ่อยๆนะทุกคนถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจนะทุกคน ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อก็คอมเมนต์ไว้เยอะนะเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นต่อนะทุกคนโอเค ทีนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม